สวัสดีค่ะทุกคนช่อง Make MYDIEW กลับมาเทิร์นจากห่างหายไปนานมาก หลังจากคลิปล่าสุดเวอร์ชันลูกสาวไดอาไป ซึ่งเป็นคลิปรู้สึกว่ามีความแบบสะเทือนใจเบาๆเลย ถ้าใครดูคลิปนั้นรู้สึกว่าหลังจากจบคลิปนั้นเรามีอาการนอยหนักมาก จนถึงขนาดว่าช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือแบบโอ้โห มีความเศร้าซึมเล็กน้อยหลังจากดูเพลงนั้นไปก็คือเป็นเพลงส่งท้ายเธอก็เลยแบบแอบแบบว่ามีความรู้สึกร่วมนิดนึงแบบจะเสียใจอะไรอย่างนี้ แต่ไม่เป็นไรเธอหลังจากระยะเวลาที่ผ่านมา เราก็ได้มีการรักษาจิตใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เราพร้อมจะทำการ reaction วงลูกชายแล้วจ้าซึ่งวันนี้จะ reaction กับวง CRAVITY แต่ขอบอกเลยว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาจะไม่ได้แบบว่า reaction เลยใช่ปะแต่เราก็ได้มีการ reply recap เพลงเก่าๆ ในช่องทาง TikTok ด้วยเธอ จริงๆแล้วเพลงทั้งหมดทั้งมวลที่เรา reply ในช่อง TikTok เราเนี้ยนอกจากจะเป็นวงที่ตามแล้ววงก็เป็นวงเมนในอดีตวงที่กรี๊ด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 ในสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมาแบบว่า reply ให้ทุกคนแบบว่าได้ระลึกถึงกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีหลายวงมากที่เราตามกรี๊ดตามเชียร์ตั้งแต่สมัยโอ้โหเด็กๆมาก ตั้งแต่แบบเด็กวัยรุ่นตอนที่ Kpop เพิ่งเข้าเมืองไทยใหม่ๆเลยเธอ เด็กอย่างฉันก็คือแบบโอ้โหกรี๊ดมาก ก็ไม่ใช่แค่นั้น รวมถึงลูกเด็กเล็กแดงที่เราตามในปัจจุบันนี้ เราก็มีการขายของเพลงน้องหน้า TikTok เหมือนกันเธอ รวมถึงน้อง CRAVITY ด้วย ที่ได้เพิ่งทำคลิปล่าสุดไปว่า เพลงที่ผ่านมาน้องมีเพลงอะไรบ้าง เป็นการแนะนำเพลงเธอเพื่อมีใครแบบอุ้ยเจอ TikTok เรากดดู CRAVITY แล้วชอบเพลงไหนไปกดฟังต่อ เป็นการขายของน้องๆไปด้วยเธอ หวังว่าสิ่งที่แม่ทำในวันนี้ จะทำให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จนะ แม่หวังอย่างนั้นมาก และน้องกลับมาครั้งนี้กับเพลง Party Rock แค่ชื่อเพลง แค่ชื่อเพลงและ teaser ฉันได้ดูไปนั้น ฉันมีความรู้สึกว่าอะไรป้ามาแล้ว ถูกทางแล้วจ้าลูกๆฉันแต่ละคนมีความรู้สึกว่า CRAVITY รอบนี้มีความถูกทางมาก ตั้งแต่ Adrenaline รอบที่แล้วฉันรู้สึกว่าฉันชอบมาก แล้วรอบนี้เหมือนสานต่อจาก Adrenaline ในเรื่องของแม่นี่เขาโอ้ตายมีความแบบแน่ๆใจฉันตื่นเต้นแบบอู้ตุกตุกตุกตักมาแน่ๆเพราะฉันก็มาแน่หลายรอบมากตอนนี้คนแบบตื่นเต้นไงเพราะว่าลูก comeback ทั้งทีโอ้แต่บอกก่อนเลยว่าก่อนจะฟังเพลงขายของนิดนึงน้องจะมี Concert ที่เมืองไทยครั้งแรกด้วยใครไป Concert นี้บ้างยกมือขึ้นมาคุยกันได้ นี่ฉันตั้งใจจะไปมาก ถ้าสมมติว่าเดือนหน้าไม่ได้มีอะไรชนอะไรเงี้ยฉันกดตั๋วไปดูแน่นอนเพราะฉันก็ถ้าเราได้มีโอกาสไปอะไรยังไงก็เดี๋ยวมาเมาท์กันอีกทีนึงแต่วันนี้เราฟังเพลงใหม่ Party Rock ของน้อง CRAVITY กับเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยโอ้ อันนี้เหมือนสานต่อเพลงที่แล้วป้าเพลงแล้วจะเป็นเหมือนโรงเรียน high school หน่อย โอ้โอ้ ให้เรามารอบนี้คือแบบเปิดมาก็ดีเลย ฟังมันดีมาก อารอน แต่ชอบ โอ้ยจงโม ชอบมินฮีผมดำมากบอกเลยรอบนี้ผมทองก็ไม่น่าหวานแล้วแต่ชอบมินฮีผมดำอ่ะดี จองโมมาเลยลูกมา อุ้ยวอนจินรอบนี้ก็ดีอุ้ยวอนจินแบบรู้สึกแบบเท่ขึ้นมากเลยอ่ะผมดำแล้วก้าวใจเวอร์ ขอเพิ่มเสียงเลย มาเลยวินมา เฮ้ยจังหวะมัน ร็อกร็อก โอ้ มาแล้วมาแล้วรอบนี้คือดี เซริมมาเลย เอาจริงๆนะพอน้องทำผมเข้มอ่ะรู้สึกทุกคนดูแบบมีความ shining มาก visual โอ้ยอารมณ์ดี โอเคโอเค เฮ้ยเธอเพลงรอบนี้ลงตัวมากมีความดีมาก ตอนแรกนึกว่าจะสับขาหลอก Party Rock โอ้ เฮ้ยเพิ่งเห็นเสื้อยอนจนมีแบบเซ็กซี่เล็กๆนะลูก ใจเขาก็ อ๋อ โอ้ เอาจริงป่ะแต่ละท่อนมีความสุขอะสนุกทุกท่อนเลยอะ อุ้ยอุ้ย จะมีเก๋ โอ้ย อูบีน่ารักมาก โอ้ คุยโท ขอร้องละค่ายให้น้องๆมาแนวนี้แหละดูเหมาะมาก โอ้ Party Rock เธอมันมีความรู้สึกว่า ฉันว่ามาแน่ฉันว่ามาแน่ๆรอบนี้สาธุสาธุแบบ แม่เชียร์ยังไงดีอะแม่จะเชียร์ยังไงดีน่ะโอ้ยคืออยากให้ทุกคนมาเปิดใจฟังกันอีกรอบนึงกับ CRAVITY บอกเลยว่ารอบนี้เพลงไม่มีความแบบตุบตับโอ้ตกใจอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้มาฟังง่ายๆฟังสบาย summer แบบโอ้เธอละมุนแล้วจังหวะอย่างเงี้ยคืออะไรปะคนเก่าต้องชอบจังหวะมันมีความป๊อปป๊อปมีความแบบ dance dance น่ารักโอ้เธอมันต้องมาแล้วมันต้องมาแล้วจริงๆแล้วธีมเพลงธีมสีรอบนี้คือดีแล้วทุกคนคือรอบนี้รู้สึกว่าอะไรปะออร่าฉายมากรอบแล้วว่าฉายแล้วรอบนี้ยิ่งกว่าแล้วทุกคนในผมสีเข้มฉันเธอฉันกรี๊ดฉันกรี๊ดฉันกรี๊ดแบบว่าวอนจินอย่างเงี้ยเธอบินฮีผมดำอย่างเงี้ยคือแบบ คือหล่อมากแอรอนก็ผมเข้มแอรอนก็ผมดำถ้าดูไม่ผิดเมื่อกี้นะแอรอนคือแบบบาดใจบาดใจฉันมากฮยอนซุนมีแบบโซซิกแพคเล็กๆแต่น่ารักหนูเป็นลูกแม่น่ารักมากซองมินรอบนี้ผมออกแนวแบบบลอนๆหน่อยคือหวานหวานมากเอ๊ะฉันพูดกับคนยัง แทยองแทยองรอบนี้ก็ดีหูเธอจริงๆป้าแทยองเป็นคนหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าหลังๆมาเนี้ยออร่าต่างๆคือฉายคือฉันแบบตาไม่กระพริบอะเอาอูบินเมื่อกี้ยังไม่พูดอูบินอูบินเสียงก็คือแบบดียิงงานอยู่แล้วอูบินคนที่แบบเสียงคือ ดีฉันว่า ฉันอยากให้รอบนี้มาฉันจะอวยยังไงดีแม่อวยลูกอยู่แล้วแต่แบบยังไงดีเธอทุกคนไปปั่นกันฉันก็หวังว่าทุกคนต้องทำกันได้ฉันว่ารอบนี้ CRAVITY ฉันว่ามาแล้วแน่ๆเราคิดว่าค่ายอ่ะจับจุดเขาที่ถูกตั้งแต่ Adrenaline แล้วรู้สึกว่าเออมาแนวเนี้ยมันกำลังดีแต่จริงๆแล้วว่าเพลงตอนที่แดนๆตอนช่วงนั้นนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฉันก็ชอบเธอจริงๆอีกเพลงหนึ่งที่ฉันรู้สึกว่าแอบชอบนะคือรู้สึกว่าฟังรู้สึกว่าพอหลายๆรอบอะมันมีความม่วนๆนะฉันชอบเพลง Flame แล้วก็เพลง My Turn รู้สึกสองเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่ายิ่งฟังอะ มันมีความเก๋อะรู้สึกสองเพลงนี้เป็นสองเพลงที่แบบรู้สึกความเก๋แต่เออถามด้วยว่าใครเป็นแฟนคลับ CRAVITY เนี่ยชอบเพลงไหนของน้องกันบ้างตั้งแต่ที่น้อง comeback มาที่เพลงโปรโมทเนี่ยตั้งแต่เพลงแรกยันเพลงเนี้ยมีเพลงไหนที่รู้สึกว่าเออทุกคนฟังบ่อยๆบ้างไหมถ้าแบบฉันตอนเนี้ย Cloud Nine อันดับหนึ่งที่ฟังบ่อยใช่ปะแล้วก็มี My Turn แล้วก็มี Flame แล้วก็มี Adrenaline ล่าสุดไปที่แบบสี่เพลงเนี้ยคือฟังบ่อยมากๆแล้วก็มีอีกเพลงหนึ่งที่คิดว่าตอนนี้น่าฟังบ่อยแน่นอนคือ Party Rock แน่ๆอ๋อก่อนหน้านั้น Boogie Boogie English English Single ก็ดีเหมือนกันเธอบอกเลยว่า6เพลงแล้วกันตอนนี้ที่แบบคิดว่าน่าจะมาขึ้นหิ้งเป็นเพลงที่6ก็คือเพลง Party Rock เนี่ยฟังบ่อยแน่นอนแต่จริงๆนอกจากเพลงนี้ที่มีเพลงในบ้างอีกหลายเพลงนะที่ชอบ CRAVITY ไว้ถ้าแบบว่ามีการโอกาสเมาท์มอยอะไรอีกเดี๋ยวมาเมาท์มอยว่าชอบเพลงไหนบ้างแต่เท่าที่ผ่านมาเพลงโปรโมทเนี้ย6เพลงนี้เลิศเลิศจริงๆเพราะฉันก็รอบนี้เรามาภาวนาไปด้วยกันพอทุกอย่างมันดีงามจริงๆครั้งนี้ MV ฉากเฉิกท่าเต้นต่างๆเธอแล้วทุกคนตอนเต้นอะไรอย่างเงี้ยมันมีความสุขอะแล้วฉันดูฉันก็แบบมีความสุขม่วนไปด้วยมีแต่ความอวยเพราะอะไรป้ารักลูกไงอยากให้ลูก mass ลูกปังเพราะฉะนั้นก็เรามา support น้องๆด้วยกันฉันคิดว่า ความหวังดีของแม่ครั้งนี้ที่แม่อวยน้องเนี่ยจะทำให้น้องทุกคนประสบความสำเร็จถ้วยต้องมาแล้วเพลงนี้แน่ๆฉันว่า Party Rock เตรียมตัวเลย Party Rock เตรียมถือถ้วยแน่ฉันมาแน่ๆเพราะฉันก็เรามาจับมือเชียร์ CRAVITY ด้วยกันดีกว่าเธอเพราะฉันก็ถ้าใครแฟนคลับ CRAVITY อยากมาพูดคุยกันได้เลยด้านล่างแล้วถ้าใครไป Concert อะไรยังไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันใน Concert ของ CRAVITY คิดว่าถ้าไม่ติดอะไรไปแน่นอนแม่จะไปเชียร์หนูแน่นอนเด้อเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกคน support CRAVITY ด้วยกันเธอสวัสดีขอบคุณมากที่ตามชมช่องเราเธอแล้วคลิปหน้าจะใช่เพลงหรือพาไปนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอฝากกดไลค์กด subscribe นะเธอตอนนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝาก TikTok ด้วยแล้วก็ CRAVITY ด้วยไปปัดเพลงน้องกันเธอบ๊ายบาย
더 뜨겁게 We go rolling. Party rockin'.